วันนี้นะคะเราไม่ได้พาไปเที่ยวแต่เราพามากินข้าวมันไก่ไหหน่ำหนั่ง เป็นข้าวมันไก่ไหหลำอย่างแท้ทรูนะคะ แถวนี้นะคะเราอยู่ที่ย่านถนนจันทร์นะคะ ใกล้ๆศูนย์การค้าวรรัตน์ค่ะ ร้านนี้นะขายดีมากๆ วันหนึ่งเขาขายกันประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวเลย และใครอยากมากินแนะนำว่าต้องจองก่อนไม่งั้นอดกินแน่นอน ส่วนมากนะคะ คนที่กินข้าวมันไก่ร้านนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยกินในร้านหรอกค่ะ เพราะว่าร้านเขาอะไม่ค่อยมีที่นั่ง ส่วนมากก็จะเรียก ไลน์ แมน หรือ Grab เป็น Delivery กันนะคะ ร้านเนี่ยเปิด เก้าโมงนะคะ แต่วันนี้เรามากันประมาณตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะไก่เขาก็หมดแล้วอะ แนะนำมากๆว่าให้โทรจองก่อนไม่งั้นอดกินแน่ๆบอกเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในร้านกัน
你，爱你也需要很大的勇气，只怕我自己会爱上你，也许有天会情不自禁，想念只让自己苦了自己。爱上你是我情非得已，难以忘记初次见你，一双迷人的眼睛。
ความเด็ดของที่นี่อยู่ที่เนื้อไก่ เขาบอกว่าไก่ที่นี่เนี่ยเป็นไก่ที่เลี้ยงแบบ free cage ก็คือเหมือนกับวิ่งไปวิ่งมาได้มีมีเหมือนมีการออกกำลังกายทำให้เนื้อไก่เนี่ยดีมาก แล้วก็อีกอันนึงที่แม่แอบกินไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ข้าวมัน ข้าวมันเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเออก็จริงนะ ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ แล้วก็ใช้มันไก่จริงๆเนาะไม่มีน้ำมันพืชเลยเนาะที่นี่คือถือว่าเด็ดมาก
พอเวลาที่เราใช้มันมันไก่ทำอ่ะมันก็จะเหมือนว่าเหมือนเรากินมันหมูสมัยก่อนนะมันจะเป็นแบบอาหารคลีนที่แบบว่าปลอดภัยกับลำไส้อะค่ะ แต่ว่าให้ดูในก้นหม้อของหม้อเห็นไหม ถ้าเป็นข้าวมันไก่ที่ใช้น้ำมันพืชเนี่ยมันมันจะเยอะมากเลยเอาคุณดูใกล้ๆดิไม่แทบไม่มีมันเลย
ใช่ครับ
อ่ะไม่มีมันเลยอ่ะ ระวัง
นี่นะคะก็คือเซ็ตครึ่งตัวนะคะ เขาขายเป็นเซ็ตเนอะถ้าครึ่งตัวก็มีข้าวห้าถ้วย ราคาหกร้อยบาท ถ้าเกิดว่าเป็นเต็มตัวราคาหนึ่งพันเก้าสิบก็จะได้ข้าวสิบถ้วยค่ะ อืมมันอร่อยไหม อันนี้ร้านไหหน่ำหนั่งนะคะ อันนี้หยันวอยุนนะคะ ที่นี่นะคะก็ไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่นะคะ แต่ว่าเป็นอาหารจีนไหหลำแท้ๆที่มีอีกหลายเมนูเลย อัน นี่ก็เป็นเมนูโปรดของเรานะคะ ผัดถั่วแขกนี่ จริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเรามาเห็นนี่นะคะ แล้วเราก็สั่งทุกอย่างที่อยู่ในหน้านี้ค่ะ สั่งทุกอย่างเลยค่ะ
只怕我自己会爱上你
เนื้อแพะตุ๋น ซึ่งเนื้อแพะตุ๋นเนี่ยหาที่ทำอร่อยเนี่ยยากนะครับ อืม น้ำซุปนี่เป็นยาจีนแท้ๆเลย
กินเข้าไปแล้วแปะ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 
เดี๋ยวเราต้องชิมดูก่อนว่าแพะเนี่ย ถ้าให้ดีเนี่ยจะต้องไม่มีกลิ่น ถ้ารสชาติผ่านไหม เดี๋ยวเราขอชิม อืม ไม่มีกลิ่นเลย เหมือนหมูตุ๋นเลยเป๊ะ
จริงเหรอ
อืม กินดูดิ หมูตุ๋นเป๊ะเลย
โอ้มันเปื่อยมากอ่ะ
เราเคยกินที่อื่นอ่ะ แล้วมันเหม็นสาบหน่อยนึง มันก็ไม่ค่อยอร่อย
เปื่อยมาก
สวยมากเหมือนหมูตุ๋นเลยอ่ะ
ยันวอยุนที่ไหหน่ำหนั่งนะคะวันนี้
ไม่ใช่โฆษณาซีอิ๊วขาวนะเว้ย
คล้ายๆกันดูละ
ครึ่งตัวไม่พอ เราต้องอีกครึ่งตัวรวมกันเป็นหนึ่งตัวนะครับ
เราเป็นตัวกินไก่
รู้ไหมเนี่ยว่าจานนี้จะเป็นจานสุดท้ายของที่ร้านนี้แล้วนะ
จริงเหรอ
ร้านพี่ก็เปิดเก้าโมงนี่สิบโมงครึ่งจะไม่มีไก่แล้ว
มีความชมจากพี่เจ้าของร้านว่าเราเก่งนะคะ มากันสี่คนซัดไก่ไปตัวหนึ่งอาหารอีกสามเขาบอกกินเก่งมาก มันเป็นความชมใช่ป่าวะ
握你的双手，感觉你的温柔，真的有点透不过气。你的天真，我想珍惜。看到你受委屈，我会伤心。